เสริมความนิ่งและ firm ให้รถด้วยโช้ค Profender รุ่น Queen Series Queen แปลว่าราชินี เจ้าของฉายาราชินีแห่งความนุ่มนวล ปรับได้ สิบหก ระดับ พร้อมคู่หลัง Subtank ปรับได้ แปด ระดับ หมดห่วง เรื่องอาการเวียนหัว ลดอาการโยกโยนโคลงของรถ ขับขี่ได้อย่างมั่นใจด้วยโช้ค Profender เดี๋ยวเราจะสาธิตกันนะครับว่าโช้ครุ่นนี้จะใช้งานได้ดีแค่ไหนไปชมกันเลยครับ
สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับพอดีห่างหายจากการรีวิวช่วงล่างแล้วก็รถไปสักพักหนึ่ง วันนี้เราอยู่ในรถยอดนิยมที่สุดตอนนี้นะครับ Talk of the Town เลยก็คือเจ้าแท้งสามร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่า
ข้างหน้ามีโค้งหักศอกโปรดขับรถด้วยความระมัดระวัง
โช้คนะครับ ตัวนี้เป็น Profender นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรุ่น Queen Series แล้วก็ด้านหลังจะเป็น Subtank ปรับแปด คันนี้นิดนึงคือโหลดด้วยนะครับ ลูกค้าเลือกโหลด สอง นิ้ว เอา feeling เดิมๆก่อน พอดีว่าที่ร้าน เอช อาร์ เราเนี่ย ตอนนี้เราก็ซื้อเจ้าแท้งสามร้อยเนี่ยมาคันหนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้ก็จะรอเปลี่ยนนะครับ รอเปลี่ยนโช้ค แต่ว่าของเราเนี่ยเราจะรอเป็นรุ่น June Series ซึ่งอาจจะราคาประมาณแปด ประมาณ แปดหมื่นสองพัน แต่ตอนนี้รุ่นนี้คือราคาอยู่ที่เซ็ตเนี่ยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท เราก็มาดูจะลองเปรียบเทียบดูว่าจากเดิมๆนะครับ อาการของแท้งสามร้อยเนี่ย ทุกคนจะมาพร้อมกับปัญหาก็คือมันจะค่อนข้างเด้งนะครับ เด้งแล้วก็ดีดนิดนึง ออก feel แข็งๆหน่อยเลยด้านหลังนะครับ โดดๆ ตอนนี้ก็เราทดสอบนะครับ อย่างด้านหน้าเนี่ย อาการจะน้อยกว่าด้านหลังนะครับ ก็จะมีแค่การโยนตัวหรือการโค้งนิดนึง ตัวนี้หลังจากเปลี่ยนมานะครับ ในความเร็วต่ำๆก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็อาการโยนหรือยวบเวลาเจอพวกคลื่นถนนเนี่ย โดยเฉพาะที่เป็นรอยต่อนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดบล็อกต่อบล็อกได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ feeling หลังจากโหลดโหลดแล้วเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นที่เป็น standard นะครับ ก็คือไม่โหลดต่างกันยังไงผมผมอธิบายให้ชัดๆเลยก็คือว่าโหลดเนี่ยก็จะมีความกระด้างเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่ว่าในความกระด้างเนี่ยไม่ถึงขนาดว่าแข็งกระแทกปักๆนะ ก็จะมีอาการตึงขึ้นมารถจะยุบแล้วก็ยืดในระยะเวลาที่ไวกว่ารุ่น standard หน่อย แต่ข้อดีก็คือว่าเวลาเราใช้ความเร็วนะครับ รถที่โหลดเนี่ยก็จะทรงตัวดีกว่า เราจะรู้สึกว่าเข้าโค้งพวงมาลัยคมกว่านะ โค้งต่อโค้งเนี่ยการไหลของตัวรถก็จะทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ ฝากไว้นะครับสำหรับรถแท้งสามร้อยนะครับ ถ้าอยากตกแต่งนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งทั้งคัน ปีนี้บอกเลยว่า เอช อาร์ HiFi Motorsport นะครับ เรามีชุดแต่งนะครับของแท้งสามร้อยรองรับนะครับ ทุก body เลย ไม่ว่าจะเป็นแนว street หรือแนว โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ มีครบเลยครับ ไม่ต้องไปไกลนะครับผม พิษณุโลกมีแล้วศูนย์แต่งแท้งสามร้อยครบวงจรนะครับ ที่ เอช อาร์ HiFi Motorsport สี่แยกอินโดจีนนะครับ ติดตามที่เพจได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูว่าเราจะมีตัวไหนมาให้เราทดสอบต่อไป โอเคครับ